สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามดึกๆอะเที่ยงคืน47 นาที เลิกงานแล้วฮะวันนี้ก็ ออกกะบ่ายฮะวันที่3วันนี้พาเปลี่ยนเส้นทางนะทุกคน วันศุกร์รู้สึกว่าจะมีด่านนะวันนี้พาเข้านิคมฮะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างฮะโอ้โหโรงงานใหม่นี่อลังการงานสร้างจริงฮะ นี่มันโรงงานหรือว่าอะไรเนี่ยมันใหญ่โตโมโหลานอย่างเงี้ยอย่างกับคฤหาสน์นะ อ่ะนานๆมาฝั่งนี้ทีชมบรรยากาศถนนมอเตอร์เวย์ฮะ สวยงามว่าสวยงาม <laughs> พาชมฮะพาลัดเลาะวันนี้พาเข้าตัวตลาดนะ พาเข้านิคมฮะ ค่ำคืนนี้ ตอนนี้ผมข้ามมาโซน A แล้ว โซนนี้ก็จะเป็นโรงงานที่เป็นโรงงานแรกๆของนิคมอมตะนครนะ โรงงานก็จะดู เก่าๆหน่อยฮะ จุ่ม โซน B ก็จะดูโรงงานใหม่ๆหน่อยฝั่งนี้ก็จะดูเก่าๆเนี่ย โบนัสก็พอใช้ได้ฮะฝั่งนี้แหมพอใช้ได้นะ พอได้เลยครับพอได้ ส่วนมากโบนัสจุกๆก็จะอยู่ฝั่งโรงใหม่อะ ฝั่งโน้นนี่โอ้ยโบนัส <laughs> มาทำงานโรงงานไม่ต้องอะไรฮะเน้นโบนัสก็เน้นโบนัสไว้ก่อนนะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ย เน้นโอทีนี่ไม่ใช่ทุกคนอย่าไปคิดแบบนั้นนะ ที่พอได้มีกับเขาก็เพราะโบนัสนี่แหละโรงงานไหนไม่มีนี่โอ้ต้อง อัดโอต้องขยันทำโอนะ ถึงจะได้แบบเขาอะ ถึงจะมีอย่างคนอื่นนะ ถ้าเราคิดว่าเอ้ยไม่จำเป็นหรอกโรงงานที่มีโบนัสเยอะๆเราเน้นแค่โรงงานที่มีโอทุกวันอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่าไปคิดแบบนั้นนะ <laughs> เหนื่อยนะทำโอทุกวันเนี่ย ของผมเดินไปเดินมาโอทีไม่ทำอะ รอรับโบนัสอย่างเดียว ปีละ2 ครั้ง จุกๆฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงงานเล็กๆซะส่วนใหญ่นะ โรงงานแรกๆของนิคมอมตะ โอ้โหนั่นไง <laughs> มองหาอยู่ฮะไม่เจอสักทีเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยคิดอยู่ในใจนะ คิดถึงลูกระนาดเมื่อไหร่วะนะ โอ้วันนี้ชลบุรีฝนตกทุกคน ช่วงประมาณ6 โมงนะ หนักหน่วงครับวันนี้หนักหน่วงอีกแล้ว หนักหน่วงแต่ว่าไม่นานนะตกได้ประมาณ 10-20 นาทีก็ หยุดละ ตกทุกวันนะช่วงนี้ บรรยากาศเย็นๆนะช่วงนี้27 องศาตอนนี้27 องศา สบายๆอะ เหมือนนอนห้องแอร์เลยตอนนี้ขนาดผมใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยเสื้อฮู้ดเนี่ย สายมือฮะเป็นโรงงานเก่าผมเองเนี่ยนี่โรงงานนี้แหละผมมาสมัคร เป็นโรงงานแรกๆที่ผมมาสมัครในตัวนิคมอมตะนคร แล้วก็เรียกด้วยฮะ <laughs> เข้าไปดูโรงงานเขาแล้วแหละเขาเรียกแล้วก็ไปตรวจสุขภาพแล้ว มาอยู่ได้วันเดียวอะ โรงงานฝั่งใหม่นะฝั่งโซนบีเขาเรียกไป ตัดสินใจอะไปโรงใหม่ดีกว่าฝั่งนู้นโรงใหญ่ดี โบนัสจุกๆอะ รีบเปลี่ยนใจอย่างรวดเร็วแล้ว โดยไม่รีรอ โอ้ จุ่ม เข้าโซนนี้ก็จะดูคึกคักหน่อยฮะ บรรยากาศสาวๆเพียบเลย กำลังออกจากผับกัน นี่ไงร้านที่ผมไปซื้อหมวกกันน็อก ทำถนนอยู่ฮะเส้นนี้ โอ้ Xmax นี่วะนะ ดูไฟท้ายก็สิ อลังการงานสร้างฮะ ข้างหน้านี่รถอะไรเนี่ย10 ล้อเหรอ โอ้ รถพี่เทศบาลนั่นเองฮะ ผู้สาวนี่ยังไงเนี่ย <laughs> แซงผู้สาวด้วยกันนะผู้สาวงึกงงักยังไงไม่รู้ โอ้รถกำลังออกจากผับเยอะเลยฮะ กำลังเมาได้ที่ฮะ วันนี้น่าจะมีด่านนะ ฝั่งนี้ถนนไม่ค่อยเรียบเลยฮะ โอ้ยออกมาก็ไม่ดูหาอะไรเลย <laughs> คำหยาบอีกแล้ววันนี้ โอ้ผู้สาวแซงไปคืนแล้ว เอ๊ผู้สาวนี่เหมือน หรือว่าอยากเล่นกับเราเนี่ย ตอนเราขี่ช้าก็ช้านะพอเราแซงได้แซงเราคืนได้ไงเนี่ย สาวขี่เวฟด้วย เวฟก็ช่วงนี้ก็ออเดอร์เยอะฮะ <laughs> โจรก็ชอบจริงๆครับเวฟเนี่ย ขโมยง่ายฮะมันไม่ค่อยมีระบบป้องกันอะไรเลย แผงคอก็อ่อนๆเนาะ ถีบแป๊บเดียวก็หักแล้ว Forza ก็ส่วนมากก็จะยกขึ้นรถตู้เลยฮะ Forza Pcx นะ ว้าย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  อันตรายจริงครับเส้นนี้เนี่ย โอ้ไฟเขียวก็ไฟเขียว ทันไหมเนี่ย ทันก็ทันดิ บอกว่าทันก็ทัน น่าจะนานนะ เพิ่งจับไฟแดงเมื่อกี้เอง พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ เดี๋ยววันหยุดนี้จะทำฐานยึดกล้องนะที่หมวกอันใหม่ จะได้ใส่อันใหม่สักทีฮะ อันเก่าที่ใส่อยู่ก็ คอยจับตลอดฮะ มันหลวมฮะ <laughs> ผมก็ต้องคอยจับดันขึ้นคัน เนี่ยดันขึ้นแบบนี้ มันหลวม ตัวใหม่เขานี่กระชับแน่นอนนะคันนี้ไม่ต้องเอามือจับแล้ว วันหยุดก่อนโอ้ยแพลนวันหยุดนี่โครงการเยอะมาก แหลกท้ายก็มาแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงนะ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ศูนย์คัดแยกสินค้า สมุทรปราการเปล่า น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะถึงนะ วันนี้วันศุกร์นะ วันเสาร์อะ เสาร์น่าจะมาถึงแล้วพรุ่งนี้น่าจะมาถึงได้แล้ว มาถึงก็น่าจะยังไม่ได้ติดตั้งเลยนะต้องรอวันหยุดด้วยนะ อันนี้ก็เป็นทรงซิ่งนะ ทรงซิ่งทัวริงเนี่ยโอ้โห ทรงที่ไม่ค่อยมีคนทำนะส่วนมากก็จะเป็นซิ่งนะ ซิ่งก็ซิ่งเลยทัวริงก็ทัวริงไปเลย มีของผมนี่แหละลูกผสมอะ อ่ะเดินทางกันต่อฮะโอ้นั่นมัน Forza นี่หว่าเนี่ย ไฟท้ายที่ไฟท้าย ไฟเลี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ย รถเยอะอยู่ฮะวันนี้ โอ้ฝั่งขาออกจากเมืองเลยนะยังคึกคักอยู่เลย วันนี้ไม่มีงานนะโรบินสัน มืดตึ๊บเลยอ่ะ แปลกนะปกติก็ต้องมีงานนะช่วงวันศุกร์เสาร์ งานช่วงหน้าฝนก็ลงทุนไปก็ มีแต่ขาดทุนนะ เจอฝนตกอย่างเงี้ยโอ้โหตายเลยลูกค้าหายหมดนะ รอนู่นแหละประมาณเดือน11นะ เดือน11เดือน12ใกล้ๆจะปีใหม่นะ นั่นแหละต้องช่วงนั้นนะ จัดงาน ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะ มันไม่ค่อยน่าจัดงานนะบรรยากาศมัน ไม่ค่อยน่าเที่ยวนะฝนตก อ่ะเข้าสู่ซอยบ้านเรา เงียบกริบ โอ้นั่นไงมีรถมาแล้วหนึ่งคัน น่าจะเป็นรถที่ทำงานอยู่ในห้างนะ เฮ้ย บ้านหลังเมื่อกี้เนี่ย ต้องมองนะทุกคน เพิ่งจัดงานขาวดำจบไปนะ อาจจะเจออะไรแปลกๆนะ เฮ้ยตกใจหมดโอ้ยกบร้องอึ่งร้องเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ส่วนมากคนที่ตายไปแล้วเนี่ย หลังจากที่จัดงานเสร็จนะประมาณ 2-3 วันเนี่ยเขาจะรู้ตัวเขาก็จะกลับมาที่บ้านนะ เราก็จะได้เจอเขาช่วงนั้นเลย แต่ผมก็ไม่รู้จักแกหรอก <laughs> แต่ก็อาจจะเห็นได้นะ มันเป็นเรื่องลี้ลับฮะอธิบายไม่ได้ฮะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ